แนะนะ สำหรับคนที่ขี้เกียจ เอาง่ายๆ ขี้เกียจที่จะไปเปิดอ่านหนังสือ ไม่มีเวลาในการอ่านตำรับตำรา หรือไม่มีเวลาในการขีดเขียน มันจะเป็นการจดจ่อฝึกเกี่ยวกับสัมมาสมาธิ หรือแม้แต่ฝึกไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่าน วิธีการที่ฉันได้ฝึกฝนมานมนานเนี่ย แล้วก็บอกให้กับลูกศิษย์หรือเด็กที่รู้จักมักคุ้น ก็มักจะแนะนำให้เขาไปอ่านหนังสือตำรับตำราที่เกี่ยวกับสายปฏิบัติของครูบาอาจารย์ อย่างเช่น สายหลวงพ่อชา สายท่านพระอาจารย์สมภพ ท่านพระอาจารย์สมชาติ วัดพระพุทธแสงธรรมอะนะ ที่ไปช่วยแจกของของคนยากไร้ ท่านหลวงพ่อสนองมรณภาพไปแล้ววัดสังฆทาน หลวงพ่อสุรศักดิ์วัดมเหยง แล้วก็หลายๆ ครูบาอาจารย์นะ ที่เป็นสายประพฤติปฏิบัติที่ไม่เน้นเรื่องวัตถุมงคล ไม่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการที่จะปลุกเสกเลขยันต์อะไรทำนองเนี้ยนะ อาทิเช่นท่านชยสาโรเนี่ย ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อชาเลยเนี่ยนะ ท่านก็จะมีธรรมะให้พวกเราได้ศึกษาค้นหา อย่างเช่นท่านก็จะมีคอลัมน์เล็กๆ ในบน YouTube นะ ให้เราได้ไปอ่าน แต่ด้วยเหตุว่าสังคมช่วงหลังมาเนี่ย ไม่ต้องไปสนเรื่องงานวิจัยที่ว่าคนอ่านหนังสือน้อยลงเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลจริงๆ นี่แหละ คนขี้เกียจที่จะต้องไปไล่ทีละบรรทัดเนี่ย ท่านเขียนยังไงเนี่ย เดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียลมันแรง ก็พยายามอยากฟังมากกว่า และไม่ค่อยที่จะเอารายละเอียดในการเอาตาไปเสพสิ่งที่มันละเอียดอ่อน ก็ควรพยายามทำอะไรที่มันยากๆ สักหน่อย มันเป็นการฝึกฝน ฝึกปรือตัวเอง ให้เรียนรู้อะไรที่มันค่อนข้างยากขึ้น และเป็นสเต็ปในการฝึกฝน อบรมอารมณ์ของตนเอง ไม่ให้มันมีความกระเพื่อมว่าต้องเร็ว ต้องได้ ต้องดี ต้องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย มันเป็นการทำให้เรารู้สึกว่าจะเป็นการบีบหรือว่าเร่งรัด อะไรที่มันได้ช้า เราก็ไม่ค่อยเอากัน อ่านเนี่ยเดี๋ยวจะพาอ่าน แล้วพวกเราก็ลองไปสืบค้นดู ท่านชยสาโร หรือพระอาจารย์ชยสาโรภิกขุ อยู่บน ท่านจะลงในกฎชุมชนของยูทูบเบอร์ก็มี ในเพจท่านก็มี ลองไปดู อ่ะ เดี๋ยวจะพาอ่าน ครั้งหนึ่งเนี่ย พระลูกศิษย์ของหลวงพ่อชาพักอยู่ที่ในกุฏิที่ทางวัดเนี่ยได้จัดไว้ให้ ต่อมาในกุฏิเนี่ยหลังนั้นเนี่ยมันรั่ว ท่านก็จึงโยกย้ายเสื่อที่นอนไปยังมุมแห้งๆ และก็ทำใจยอมรับความลำบากนั้น ท่านก็คิดว่าตัวเองกำลังจะฝึกปล่อยวาง แต่หลวงปู่ไม่ประทับใจ และก็ตำหนิว่าโง่ การทำแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการปล่อยวางแบบพระ แต่เป็นการปล่อยวางแบบควาย แทนที่จะทำแบบนี้ควรจะลงมือซ่อมหลังคา การทำใจยอมรับสภาพสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจ ไม่ใช่การปล่อยวางเสมอไป การปล่อยวางเนี่ยไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน ไม่ควรใช้เป็นข้ออ้างในความขี้เกียจ การปล่อยวางนี่ไม่ใช่การยอมยกเลิก หรือทำเพียงเท่าที่จะทำได้ หากในทางพุทธธรรมเนี่ย การปล่อยวางเนี่ยหมายถึงการละความยึดถือยึดมั่นว่ามีตัวเราของเรา ตามปกติแล้วเนี่ยในการปฏิบัติธรรม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การเฝ้าดูจิตของตน แต่บางครั้งเนี่ยเราก็จำเป็นต้องซ่อมหลังคา ตอนของท่านพระอาจารย์ชยสโรนะ และก็ท่านได้แปลถอดความโดยท่านปิยสีโรภิกขุ ถ้าหากว่าเราพยายามฝึก <coughs> ตัวเอง หรือไม่มีประสบการณ์ในการอ่านภาษาธรรมภาษาไทย ไม่เคยไปออกเสียงในไมโครโฟน ไม่เคยไปประกาศประชาสัมพันธ์ ไม่เคยร้องรำทำเพลง แต่มีแต่ลิปซิงค์ไปในบนในแอปพลิเคชันอะไรพวกเนี้ย มันเป็นการฝึกอารมณ์และก็ความรู้สึก บิวบางอย่างเนี่ยมันบิวเพื่อให้เราเนี่ยมีความรู้สึกอ่อนโยนอ่อนช้อย เพื่อที่จะนำจิตใจของเราเนี่ยเข้าไปสู่เนื้อเรื่อง เข้าไปสู่กระบวนการ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกอ่อนตัวลงนะสยบความเร่าร้อนลง สยบความเร่งรีบลง สยบอะไรที่มันจะเป็นไปเพื่อความกระเพื่อมเวลามาถูกกระทบไม่ว่าจะเป็นกระแสหลักอะไรก็สุดแท้แต่ เพราะว่าเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันมารุมมาตุ้มทำให้เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างจะเป็นคนเสพได้ง่าย ดังนั้นต้องทำอะไรที่มันยากขึ้น เหมือนกับที่ฉันกำลังพูดอยู่เนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีภูมิรู้มาเก่าก่อนเนี่ย การที่จะไปพูดให้ใครคนหนึ่งหลาย ๆ คนเข้าใจหรือรู้เรื่องเลยเนี่ยมันยาก เราเนี่ยต้องมีพื้น ต้องมีหลักการมีพื้นฐาน ไม่ใช่ต้องการให้เขาเข้าใจแล้วก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่ฉันพูดนี่มีที่มาที่ไป ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะคนทุกคนน่ะก็พยายามที่จะอ้างสรรพคุณของตน อ้างสาธยายถึงสรรพคุณยาว่ามันรักษาโน่นนั่นนี่ แต่พอบางคนมันไม่ถูกกับยาแพ้ยาเงี้ยก็มี ดังนั้นมันก็ต้องให้เป็นไปตามจริตของแต่ละคนในจริตหกนะ ก็นี่แหละเป็นวิธีการฝึกอีกอย่างหนึ่งหรือใครมีเทคนิคอย่างใดที่มันน่าจะเป็นลักษณะสุขุมคัมภีรภาพมากไปกว่านี้ก็ลองไปทำดูก็แล้วกันนะ